ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นวันที่สามในการเจริญพระกรรมฐาน วันนี้ก็ขอพูดแต่ละอย่างแต่ย่อแต่พระสูตรจะยาว ความจริงพระสูตรมีความสำคัญมากเพราะเป็นเรื่องของตัวอย่างเป็นบุคคลตัวอย่าง วันนี้ก็ขอแนะนำบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ให้รู้จักการฝึกสมาธิใช้กำลังไม่ต้องมาก เพราะกำลังฝึกสมาธิในความจริงไม่จำเป็นต้องใช้เวลามากไม่ต้องใช้กำลังมากนัก เพราะสมาธิเป็นการตั้งใจ ให้ใช้แค่อารมณ์เป็นสุข ทีนี้การทรงสมาธิจะนานหรือไม่นานนั้นไม่สำคัญอย่าไปเร่งรัดเกินไปถึงแม้ว่าจิตจะทรงสมาธิได้ไม่นานคำว่าฌานก็คืออารมณ์ชิน ถ้าว่าจิตว่างจากอารมณ์อื่นจิตจะนึกถึงพุทโธขึ้นมาทันทีโดยที่เราไม่ต้องบังคับ อย่างนี้ที่ผู้ทรงฌาน ถ้าเป็นผู้ทรงฌานแบบนี้ดีแบบไหน ก็ต้องขอนำตัวอย่างมา ตัวอย่างที่จะนำมานี่ไม่ใช่ผู้ทรงฌาน เป็นคนที่มีบาปมาก แต่ได้ว่าก่อนจะตายคิดถึงพระเจ้านิดเดียว ก็ตายแล้วไปสวรรค์ จากสวรรค์จะได้ต้องลงอเวจีเป็นต้น แต่ก็ไม่ทันจะลงเพราะพบองค์สมเด็จพระทศพลคือพระพุทธเจ้า ฟังเทศจากพระพุทธเจ้าจบเดียวเป็นพระโสดาบัน เลยตัดความชั่วทั้งหมดไปเลย นี่เป็นเรื่องย่อก็จะเล่าสู่กันฟังแต่ไม่ใช่เรื่องมัตตกุณลีเทพบุตร มัตตกุณลีเทพบุตรนั้นท่านไม่เคารพพระพุทธศาสนาจริงแต่เขาไม่ได้ทำความชั่ว เขาไม่ได้ทำบาป แต่รายนี้ไม่เคารพพระพุทธศาสนาด้วย และก็ไม่เคารพทุกๆศาสนา สำหรับมัตตกุณลีเนี่ยเขาไม่เคารพพระพุทธศาสนาแต่เคารพเคารพศาสนาพราหมณ์ เพราะพ่อเป็นอาจารย์สอนวิชาของพราหมณ์ แต่รายนี้ยิ่งกว่านั้นไม่เคารพพระพุทธศาสนาด้วยไม่เคารพทุกศาสนา แล้วก็กลั่นแกล้งคนที่บำเพ็ญตนบำเพ็ญบุญในพุทธศาสนาอีกด้วย ฟังตัวอย่างต่อไปนะ พระสูตรนี้ความจริงถ้าอ่านตามพระไตรปิฎกก็ไม่พบแต่มามีมาในปกิณกะ ในพระสูตรต่างๆคือว่าตามที่ในพระสูตรที่เขาเราเรียนกันนะไม่ใช่เฉพาะในพระไตรปิฎกอย่างเดียวแต่ตามบาลีที่ในพระไตรปิฎกไม่ได้บันทึกไว้แต่พระอรหันต์บันทึกไว้ต่างหากมีอยู่ เรื่องราวก็มีอยู่ว่า ในสมัยหนึ่ง ปรากฏว่ามีบุคคลคนหนึ่ง แต่ว่าตอนนั้นเขาเป็นเทวดามีนามว่าสุปฏิทิตาเทพบุตร ก็เรื่องราวก็เกิดขึ้นไม่นานนัก เกิดขึ้นในสมัยเมื่อพระพุทธเจ้าก็ได้ขึ้นไปโปรดพุทธมารดานี่เอง สองพัน ปีเศษนะ สองพันห้าร้อย ปีเศษ ก็เป็นว่าในสมัยนั้นเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปันไปทับที่บรรดุกำพลศิลาอาสน์ ก็ตั้งใจจะเทศโปรดพุทธมารดาเป็นการสนองคุณความดีของมารดาที่สงเคราะห์พระองค์ เมื่อพระองค์ประทับอยู่นั่นแสดงความประสงค์พระอินทร์ก็ ไปเชิญพระพุทธมารดามาที่อยู่ชั้นดุสิต แต่ความจริงพุทธมารดาท่านเป็นเทพบุตรคือเป็นผู้ชาย ว่าจากเป็นผู้หญิงเนี่ยตายจากความหญิงแล้วก็ไปเกิดเป็นเทพบุตรเป็นผู้ชาย เพราะว่าท้องของบุคคลผู้ใดที่พระพุทธเจ้าเกิดท้องนั้นคนอื่นไม่ควรจะเกิดซ้ำตอนท้อง นั้นท่านจะไปเกิดเป็นเทพบุตร ว่าท่านเทพบุตรผู้เป็นพุทธมารดามาแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็แสดงพระธรรมเทศนาคือเทศอภิธรรม ขณะที่พระพุทธเจ้าเทศอยู่เทวดาส่วนใหญ่ในดาวดึงส์ก็มาฟังมาก แต่ว่าคำว่ามากก็ยังไม่ถึงว่าหมดเพราะเทวดาบางท่านก็ไม่รู้ว่าพระเจ้าเสด็จก็มีเพราะยังใหม่มากเพราะเพิ่งถึง เวลานั้นก็มีเทวดาองค์หนึ่ง ชื่อจริงๆบาลีก็ไม่ได้บอก บอกเขียนไว้แต่เพียงว่าบอกจริยาของท่าน ท่านให้ชื่อตามบาลีว่าอากาศจารีเทพบุตร ก็เรียกว่าเทวดาแต่เทพบุตรที่เที่ยวไปในอากาศ เทวดาองค์นี้เมื่อฟังเทศจากพระเจ้าครู่หนึ่งพอเป็นที่พอใจ ก็เหาะไปตามวิมานต่างๆประกาศว่าพ่อเอ้ยแม่เอ้ยใครเป็นเจ้าของวิมานนี้บ้าง เวลานี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาเทศโปรดที่บรรดุกพลศิลาอาสน์ ขอทุกท่านไปฟังเทศจากองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถ เพื่อต่อบุญบารมี เป็นว่าเทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีเมื่อทราบต่างองค์ต่างก็รีบมา แต่ว่าเทวดานี้เหาะไปถึงวิมานวิมานหนึ่ง ปรากฏว่าวิมานนั้นมีสภาพเศร้าหมองมาก เครื่องทิพย์เศร้าหมอง ดูเครื่องแต่งตัวของเทวดาที่เป็นเจ้าของวิมานก็เศร้าหมอง มองไปดูทีที่รักแร้มีเหงื่อ ตามธรรมดาถ้าเครื่องทิพย์เศร้าหมองก็ดี ที่รักแร้มีเหงื่อก็ดีแสดงว่าเทวดาองค์นั้นจะต้องจุติ คำว่าจุติคือเคลื่อนไปไปจากเทวดาจะไปเกิดที่ไหนยังไม่ทราบ เมื่อท่านอากาศจารีเทพบุตรเห็นนั้นก็ประกาศเขาเรียกว่าคุณใครเป็นเจ้าของวิมานนี้ เวลานี้พระพุทธเจ้ามาเทศโปรดที่บรรดุกพลศิลาอาสน์ เนื้อตัวท่านเองทำไมไม่ไปฟังเทศต่อบุญบารมี อีกไม่ช้าไม่นานอีกไม่เกินเจ็ดวันนี้ท่านจะต้องจุติจากความเป็นเทวดาแล้ว เพราะเวลานี้เครื่องทิพย์ของท่านเศร้าหมอง เหงื่อไหลจากรักแร้ท่านจะต้องตายภายในเจ็ดวัน เวลานั้นท่านจะของเมาความเป็นทิพย์ เพราะว่าการตายของท่านจากความเป็นคน ท่านไม่ใช่นักบุญท่านเป็นนักบาป แต่ก่อนจะตายนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านิดเดียวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตอนหลัง เป็นว่าเจ้าของวิมานฟังแล้วก็ตกใจมองดูเครื่องทิพย์เห็นเศร้าหมองจริง ดูที่รักแร้มีเหงื่อจริงก็สะดุ้งตกใจกลัวคิดว่าเราตายแน่ นี่เทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีพรหมก็ดีถ้ามีร่างกายเป็นทิพย์ถ้ามีใจเป็นทิพย์ ถ้าท่านจะเคลื่อนจากที่นั่นท่านจะไปเกิดที่ไหนเพราะอาศัยกรรมอะไรท่านทราบ นั่นสุปฏิทิตาเทพบุตรจึงมองคิดพิจารณาดูตัวเอง ว่าเราจะต้องจุติภายในเจ็ดวัน ถ้าเราจะจุติจากความเทวเทวดาแล้วเราจะไปไหน ก็ทราบจากกำลังใจที่เป็นทิพย์ ว่าเราจะต้องลงอเวจีมหานรก สิ้นเวลาหนึ่งกัป พ้นจากอเวจีมหานรกแล้วก็ต้องผ่านนรกบริวารอีกสี่ขุมเวลาไม่แน่นอน หลังจากนั้นก็ต้องว่านรกทั้งแปดขุมจากอเวจีขึ้นมาถึงขุมที่หนึ่งพันนรกบริวารขึ้นมาเรื่อย หลังจากนั้นมาจากนรกขุมใหญ่แล้วก็ต้องเข้ายมโลกีนรกอีกสิบขุม เมื่อผ่านยมโลกีนรกสิบขุมแล้วก็ต้องเข้าแดนเปรตอีกสิบสองจำพวก พ้นจากเปรตก็มาเป็นอสุรกาย พ้นจากอสุรกายก็มาเป็นสัตว์เดรัจฉาน พอจะสิ้นสุดภาวะเป็นสัตว์เดรัจฉานก็เกิดเป็นกาห้าร้อยชาติ เป็นแร้งห้าร้อยชาติ เป็นสุนัขบ้าห้าร้อยชาติ หลังจากนั้นก็มาเป็นคนง่อยห้าร้อยชาติ ที่เป็นคนง่อยก็เพราะว่าอาศัยที่ตัวเอง ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตโทษปาณาติบาต แล้วก็ไปเป็นคนหูหนวกห้าร้อยชาติเพราะอาศัยกฎของกรรม เวลาที่เขาคุยกันด้านธรรมะธรรมโมบ้างฟังเทศฟังธรรมกันบ้างฟังพระสวดบ้างแกล้งเอาเสียงกลบส่งเสียงดังคุยเสียงดัง แล้วก็ต้องเป็นคนตาบอดห้าร้อยชาติ คำว่าตาบอดห้าร้อยชาติก็หมายความเขาทำความดีกันทำบุญทำความดีเห็นแล้วแกล้งทำไปไม่เห็น หลังจากนั้นเมื่อทราบว่าตัวเองต้องเป็นแบบนี้ ก็มีการตกใจกลัวจึงบอกท่านอากาศจารีว่าอากาศจารีช่วยเราด้วย อากาศจารีก็ถามว่าอะไรเราบอกกันที่ก่อนเพื่อนเอ้ย แล้วก็บอกว่าถ้าฉันตายจากท่านจุติจากความเป็นเทวดาต้องไปเกิดในเวจีมหานรกเล่าเรื่อยมาตามดับตามที่กล่าวมาแล้ว หลังจากนั้นท่านอากาศจารีก็ถามว่าสมัยที่เป็นมนุษย์จะทำอะไรไว้ ท่านสุปฏิทิตาเทพบุตรก็บอกว่าสมัยเป็นมนุษย์ฉันไม่เคยสร้างความดี ขึ้นชื่อว่าทานการให้ก็ดีศีลในการรักษาศีลก็ดีเจริญภาวนาก็ตามคำว่าเมตตาปราณีไม่เคยมี ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตตลอดเวลาค้าขายมีความร่ำรวย แล้วต่อมาเมื่อเวลาใกล้จะตายป่วยหนัก ทุกเวทนาครอบงำมาก เวลานั้นเห็นภรรยานั่งใกล้ๆเธอก็ช่วยบรรเทาทุกขเวทนาไม่ได้ เห็นบุตรธิดานั่งใกล้ๆเธอก็ช่วยบรรเทาทุกขเวทนาไม่ได้ทรัพย์สินนั้นหลายที่เป็นคนรวยก็ไม่สามารถจะช่วยทุกขเวทนาให้คลายได้ ยิ่งนึกในใจว่าสมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาคือพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วในโลก เขาลือกันว่าพระพุทธเจ้าใจดีเมตตาไม่ว่าใคร ยังนึกถึงองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าขอให้มาช่วยหายโรค เป็นนั้นว่าขณะที่นึกถึงขอให้พระเจ้ามาช่วยในเองเธอก็ตายเพราะบุญกำลังใหญ่แต่มีปริมาณน้อย บุญที่นึกถึงพระพุทธเจ้ามีกำลังใหญ่มาก แล้วบุญสูงมากแต่ว่าปริมาณของบุญนิดเดียว หมายถึงว่าทองคำมีค่าสูงแต่เรามีก้อนเล็ก นี่กำลังใหญ่ของบุญที่เป็นพุทธานุสติคือนึกถึงพระพุทธเจ้าของสุสุปฏิทิตาเทพบุตร มีกำลังใหญ่จริงจากตายจากความเป็นคนก็มีวิมานทองคำเป็นที่อยู่ เป็นเทวดามีนามสุปฏิทิตาเทพบุตรมีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวารนี่บุญใหญ่กำลังใหญ่แต่ว่าปริมาณน้อยครองความเป็นสุขในความเป็นเทวดาไม่นานก็หมดบุญ อาจึงบอกกับอากาศจารีเทพบุตรบอกว่าถ้าท่านไม่ช่วยผมผมต้องลงอเวจีมหานรกแน่ อีกนานแสนนานหลายหลายเลี้ยวหลายสิบกลับหรือหลายร้อยกลับก็จะกลับมาเป็นคนได้ กว่าจะมาเป็นคนปกติกับเขาก็เสวยทุกขเวทนามาก อากาศจารีก็บอกว่าสุปฏิทิตะ เธอก็เป็นเทวดา ฉันก็เป็นเทวดาเราก็เป็นเทวดาเหมือนกัน โอกาสที่จะช่วยกันมันเป็นไปไม่ได้ฉันไม่มีวาสนาบารมีไม่มีกำลังพอที่ช่วยเธอ แต่บุคคลที่จะช่วยได้เห็นยังมีอยู่องค์คนเดียวคือพระอินทร์ที่เป็นนายของเรา ทั้งสองคนก็พากันไปเฝ้าพระอินทร์ขอให้ช่วย พระอินทร์ก็บอกว่าฉันเป็นนายเธอก็จริงแหละแต่ว่าฉันก็แค่เทวดาเหมือนกันฉันก็ช่วยไม่ได้ ก็มีอยู่ท่านเดียวองค์นี้ถ้าช่วยได้ก็ได้ถ้าองค์นี้ช่วยไม่ได้ก็ไม่มีใครช่วยได้ นั่นคือพระพุทธเจ้าเวลานี้พระพุทธเจ้าทรงเสด็จประทับอยู่ที่บรรดุกระพลศิลาอาสน์ กำลังเทศโปรดพุทธมารดาเป็นการสนองคุณ ฉะนั้นพระอินทร์จึงได้พาเทวดาสององค์ ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพระอินทร์ก็กราบทูลให้ทรงทราบว่าเทวดาองค์นี้คือสุปฏิทิตาที่บุตรมีโทษแบบนี้มีกรรมแบบนี้ก็ว่าเลยไปไม่ขอย้อนหลังแล้วนะ พระพุทธเจ้าทรงฟังแล้วก็ทรงพิจารณา ว่าเราจะช่วยเทวดาองค์นี้ได้ไหม ก็ทรงทราบว่าถ้าเทศอภิธรรม จะไม่ตรงกับอุปนิสัยของสุปฏิทิตาเทพบุตร เมื่อเทศไปเทศไปไม่ช้าไม่นานเท่าไรสุปฏิทิตาเทพบุตรก็จะหมดอายุ จุติจากเทวดาลงอเวจีทันที พระชินสีก็ทรงทราบว่าถ้าเราเทศอุณหิตวิชัยสูตร จะเป็นที่ถูกใจของเทวดาองค์นี้ ได้เทศอุณหิตวิชัยสูตรพอเทศจบก็ปรากฏสุปฏิทิตาเทพบุตรก็ดี อาการพจารีและเทวดาทั้งหลายหลายองค์ก็ตาม เมื่อฟังจบแล้วต่างคนต่างก็บรรลุมรรคผลมีพระโสดาบันเป็นต้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งสุปฏิทิตาเทพบุตรเป็นพระโสดาบันทันที เมื่อเป็นพระโสดาบันก็เป็นเวลาพอดีที่ต้องจุติ เธอก็ตายจากความเป็นเทวดาแล้วเกิดเป็นเทวดาทันทีชั่วพริบตาเดียว ตายปุ๊บเกิดปั๊บที่นั่นเองเป็นพระโสดาบัน ก็เป็นนั้นว่ากฎของกรรมทั้งหลายที่ทำลายศีลก็ดีทำลายธรรมก็ดี ที่จะมีโอกาสให้สุปฏิทิตาธิบุตรลงอบายภูมิต่อไปไม่มี ก็เหลือทางเดียว ทางที่เขาจะต้องเดินทางต่อไปเข้าถึงนิพพานนี่บรรดาญาโยมพุทธบริษัท เรื่องนี้ที่นำมาพูดเรื่องนี้ก็ดี และเรื่องของมัตตกุณลีเทพบุตรก็ตามมีอาการคล้ายคลึงกัน แต่เรื่องนี้มีการร้ายแรงมาก เพราะสุปฏิทิตาธิบุตรไม่เคารพพระพุทธศาสนาด้วยและไม่เคารพทุกๆศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งศาสนาทุกศาสนาก็ต่างศาสนามีความดีเขายังทำความดีกัน ถึงแม้บางศาสนาที่มีความดีไม่ถึงนิพพานเขาเขาก็สามารถไปสวรรค์ได้ไปพรหมได้ยังมีความดี แต่ว่าสุปฏิทิตาเทพบุตรไม่ยอมสร้างความดีทุกอย่าง ทำบาปวันดีไม่ละวันพระไม่เว้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งปาณาติบาตก็ชอบอทินนาทานก็ชอบกาเมสุมิจฉาจารก็ชอบมุสาวาทก็ชอบ การดื่มสุราเมรัยก็ชอบชอบหมด ขาดความเมตตาปราณีแต่ว่าก่อนจะตายเขานึกถึงพระพุทธเจ้าหน่อยเดียวก็เป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกได้ ทีนี้การนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ไอ้ถามว่าสุปฏิทิตาธิบุตรภาวนาว่าพุทโธหรือเปล่าก็ต้องขอตอบว่าเปล่า เขาไม่ได้ภาวนาว่าพุทโธ แต่เขาคิดเพียงว่าเวลานี้เขาลือกันว่าพระพุทธเจ้าใจดี เมตตาปราณีไม่เลือกบุคคลไม่เลือกคณะ ใครมีทุกข์พระพุทธเจ้าทรงสงเคราะห์ให้มีความสุขเวลานี้เรามีทุกข์มากคือมีทุกขเวทนาทางกายเพราะป่วยไข้ไม่สบาย อาการเครียดจัดขอให้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ามาช่วยหายจากโรคภัยไข้เจ็บ นี่เขานึกแค่เพียงช่วยหายจากโรคภัยไข้เจ็บแต่ว่าเวลานั้นพอดีเขาเอิญตาย ตายเพราะอาศัยที่กำลังนึกถึงพระพุทธเจ้าเราเรียกว่าพุทธานุสติตามภาษาวาลีนึกถึงพระเจ้าเป็นอารมณ์ แต่เวลาน้อยเหลือเกินเวลาของเขานี่นึกนึกถึงพระเจ้าน้อย แต่ว่าถึงจะมีเวลาน้อยกำลังที่นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ก็เป็นบุญใหญ่ เพราะอาศัยที่เป็นบุญใหญ่เขาไม่เคยสร้างวิหารทานเขาก็มีวิมานได้ เขาไม่เคยให้ทานเขาก็มีวิมานได้อีกมีเขามีเครื่องทิพย์มีเครื่องประดับเป็นทิพย์ได้มีร่างกายเป็นทิพย์ได้ เพราะอะไรเพราะอำนาจอำนาจพระพุทธบารมี นี่ถ้าบรรดาพวกเราเหล่าพุทธบริษัท เวลานี้บรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายส่วนใหญ่ หวังจะไปนิพพาน เราก็ต้องกันกันไว้ก่อน ว่าเราจะไปนิพพานชาตินี้ได้หรือไม่ได้เนี่ยมันไม่แน่ ถึงแม้ว่าจะไปได้แน่ก็ต้องกันไว้ก่อนเหมือนกันหนึ่งทานต้องมี ทานการให้เป็นปัจจัยมีทรัพย์สินในชาติข้างหน้าจะร่ำรวย ถ้าเราจะไปนิพพานเราจะไม่มีโอกาสรวยก็ช่างมันหวังหวังว่าบังเอิญถ้าไปไม่ได้เราต้องรวยไว้ก่อน รายการที่สองศีล ศีลนี่เป็นปัจจัยเกิดมีร่างกายมีความอุดมสมบูรณ์ คนที่รักษาศีลบริสุทธิ์จะมีร่างกายสมบูรณ์แบบทุกอย่างครบอาการสามสิบสอง ถ้ามีจิตเมตตามากจะมีความสวยมาก และก็จะไม่ค่อยมีไข้ไม่ค่อยมีโรคภัยไข้เจ็บรบกวนมีอายุยืนนานในเรื่องของศีล เรื่องของภาวนาก็เป็นเหตุให้เกิดถ้าเกิดเป็นคนยังไปนิพพานไม่ได้ก็เป็นคนมีปัญญา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทำแล้วก็ตั้งใจไว้ว่าการตายคราวนี้ เราขอตายครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายขึ้นที่มีการมีการร่างกายแบบนี้จะไม่มีต่อไปอีก เมื่อตายครั้งสุดท้ายก็ไม่เกิดมาเพื่อตายใหม่ อันนี้อย่าลืมนะตัวนี้เป็นวิปัสสนาญาณสูงมากนะ ใช้ศัพท์ง่ายๆแต่เป็นกำลังวิปัสสนาญาณตัวสุดท้ายคือตัดอวิชชา ไม่ใช่ว่าต้องมานั่งไล่เบี้ยตามหนังสือเรื่อยเปื่อยไปนะเอาง่ายๆ ตัดสินใจให้มันแน่นอน ว่าการตายของร่างกายครั้งนี้ถือว่าเป็นการตายครั้งสุดท้าย อย่างนี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทเป็นว่าหมดเวลาพอดีนะ ต่อไปขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัทหลายตั้งใจสมาทานศีลสมาทานเป็นกรรมฐาน